Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ZX25R นะครับ ที่ใส่ยางมาใหม่นะครับ ก็จะมีตัวคันนี้ดำโครงแดงนะครับ ตัวนี้เป็นยางแชมป์นะครับ เป็นยางไทยนะครับ ไซส์ร้อยหกสิบทับหกสิบนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบยางให้ดูนะครับสามยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่นะครับร้อยหกสิบทับหกสิบนะครับ ตัวนี้เป็น Ninja หกห้าศูนย์นะครับ Ninja หกห้าศูนย์ก็เทียบได้นะครับ เพราะว่าขนาดแม็ก สี่จุดห้า เท่ากันนะครับ ขนาดแม็กหลัง สี่จุดห้า เท่ากันเลยระหว่าง Ninja หกห้าศูนย์แล้วก็ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แม็กหลังเท่ากันนะฮะ ก็ตัวนี้ Ninja หกห้าศูนย์ใส่อ่า Pirelli นะครับร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถแต่ละท่านกันเลยว่า ยางอะไรซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ไปชมเลยเพื่อนพี่ชาตินะครับพี่ชาติ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของนินจาหกห้าศูนย์นะพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตพาออก YouTube หน่อยเด้อ
ครับผม
ก็เป็นพี่ชาตินะครับ ออกทริปด้วยกันประจำนะครับนินจาหกห้าศูนย์ก็พี่ตัวนี้ยางเป็น
Pirelli Rosso สองครับ
Pirelli Rosso สองนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่พี่คู่นี้
ราคา อ่า
ยางหน้ายางหน้าเท่าไหร่พี่
ยางหน้ามันเป็น Rosso สามครับ
อุ้ยยางหน้า Rosso สามเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้แต่ก่อนใส่ Rosso สามใช่ไหมพี่
ครับผม
แต่ก่อนใส่ Rosso สามทีนี้ยางหลังหมดก็เลยเปลี่ยนเป็น Rosso สองข้างหลังโอ้ soft soft
ครับ เพิ่มเพิ่มขนาด
เพิ่มขนาดอันเก่าใส่เท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบทับหกสิบเนาะโอเค
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ
เส้นนี้เฉพาะเส้นหลังซื้อมาเท่าไหร่พี่สี่พันแปด
สี่พันแปดครับ ครับผม
ถ้าคู่หนึ่งเท่าไหร่พี่ถ้าคู่หนึ่งหน้าร้อยยี่สิบเนาะ
ครับผม
หน้าร้อยยี่สิบคู่หนึ่งประมาณ
ก็ไม่เกินหน้าแปดพันหน่อยๆครับ
แปดพันไหมแปดพันกว่า โอเคถ้าใคร
แปดพันกลางๆครับ
ถ้าใครแม่นเรื่องยางนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับก็คือพี่แกซื้อมาเส้นหลังเส้นเดียวมันก็เลยไม่รู้ว่าคู่เท่าไหร่นะพี่เนาะโอเคนะครับตัวนี้เป็นยาง
ครับผม
Pirelli ร้อยเจ็ดสิบทับเจ็ดสิบเดียว
โจทย์การใช้งานก็ดีครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นยางสอง compound เนาะ
ครับผม
ยางสอง compound ตรงกลางแข็งนะครับด้านข้าง
ครับผม
soft เพื่อเอาไว้เข้าโค้งนะครับรองรับการเข้าโค้งการจับถนนได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ผมจะทำคลิปเปรียบเทียบยางสามยี่ห้อสามอ่าแบบนะครับว่าทั้งมิติโปรไฟล์ตัวยางความใหญ่โตนะครับแล้วก็ราคาต่างๆนะครับสปายสปายนี่ครับสปายเจ้าของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับตัวนี้เป็นยางอะไรนะสปาย
Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ครับผม
นี
ไม่อ่ยากจะบอกราคา
หน้าหลังขนาดเท่าไหร่
ร้อยหกสิบทับเจ็ดสิบ
หกสิบ
โอ้ยหกสิบ
<laughs> หลงหลง
ลง
ข้างหน้า
ข้างหน้าร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ
ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ อ่า
สลับกันแล้วลง
ได้ยินว่าใส่มาวันนี้เลยใช่ไหม
เพิ่งใส่ครับ เพิ่งใส่มาวันนี้เลย
เพิ่งใส่มาเลยเนาะเฮ้ยดอกมันหายไปไหนหมดแล้ววะโอ้ขี่ไปไปเล่นโค้งที่สาไอ
ตอนบ่าย ไอ้ภูนั่งยองครับ
ภูนั่งยองมาแล้วไอ้ดอกตุ่มๆมาเลยหายแต่ด้านข้างยังเหลืออยู่ประเดิมมาแล้วนะครับ
ประเดิมมาแล้วครับ
ไม่แหกนะครับอุ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้ยางคู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่สบาย
อืม จะดีอ่ะพี่
บอกมาเลยจะได้เปรียบเทียบราคาไงอันนี้ก็ประมาณ
อันนี้
แปดพัน กว่า
เก้าพันสามครับ
เก้าพันสามร้อย นะครับตัวนี้เป็นยาง Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่เป็นยาง Racing Replica นะครับยางเป็นยางกึ่งสนามสอง compound นะครับด้านกลางจะเป็นอ่าแข็งนะครับด้านข้าง soft นะครับมันจะมีประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ประมาณเส้นนี้ให้เห็นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยางมันจะแบ่ง layer แบบนี้นะครับถ้าเป็นยางใช้งานมาแล้วนะครับมันจะแบ่ง layer ให้เห็นแบบนี้นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับเป็นตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ นะครับต่อมาเป็น ZX ยี่สิบห้า อาร์ สีดำของเฟรมนะครับนี่เฟรมเฟรมใส่ยางอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ายางแชมป์ครับของคนไทยทำเองครับ
อ๋อยี่ห้อคนไทยเหรอ
ใช่ครับ
ยางไซส์เท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่
อ่าร้อยหกสิบทับหกสิบครับ
ร้อยหกสิบทับหกสิบข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
อ่าข้างหน้าร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบครับ
ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบเท่ากันเลยนะครับเฮ้ยมันลายสายฟ้านี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย ยางไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับอุ้ยนิ่มนิ่ม เนื้อยางนิ่มมากนะครับไม่รู้ตัวนี้เป็นกี่ compound ไม่รู้โครงสร้างผมไม่ได้ศึกษามาเลยพอรู้ไหม
ก็อันนี้ก็ ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่
ไม่ไม่แม่นไม่แม่นเนาะ
ไม่แม่นเท่าไหร่แต่รู้แค่ว่า
เอาไว้ก่อน
เล่นโค้งหนึบ
แล้ว เมื่อเนืบ
หนึบเหมือนกัน
ใช้งานได้ดีเลยแหละ
ใช่ครับ
ถือว่า ไปเล่นที่อ่างอะไร
ใช่เล่นอ่างดอก
รอบอ่างดอกกายอ๋ออันนี้คันนี้
ดอกกายใช่
ไปฝ่าสามสองโค้งมาหรือยังครับ
คันนี้ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วนี่
ใช่
คนชลบุรีต้องรู้จักสามสองโค้งมาอย่างดีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นสถานที่ฝึกซ้อมโค้งแหกบ้างไปบ้างไม่บ้าง
ไปมาแล้วน้องน้องแหกโค้งไปเข้าต้นไม้มาแล้ว
แสดงว่าน้องไม่ได้ใช้ยางแชมป์นี่ <laughs> ห่วยยางซะหน่อยโอเคนะครับยางแชมป์ตัวนี้คู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเฟรม
ก็ ก็ราคาก็กันเองของคนไทยก็รู้ๆกันอยู่ครับ ก็ถูกๆหน่อยก็ไม่แพงเท่าไหร่ก็หกพันเก้า
อ่า อ๋อหกพันเก้านะครับแต่ว่าเนื้อยางไม่แพ้ญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งแน่นอนนะฮะก็เป็นยางแชมป์ก็หาดูยากนะครับที่จะมีคนใส่ยางไทยที่จะ
ใช่ใช่ครับ
แบบว่าเชื่อใจที่จะใช้ยางไทยเนาะแต่ว่าเฟรมใช้มาแล้วก็ยืนยันว่าหนึบแน่นอน
ใช่ เป็นเป็นยางสายซ้อนด้วยครับสายซ้อนแบนโค้งสายซ้อนด้วย
อ๋อ แบนโค้งสายซ้อนด้วยคนซ้อนในแบนด้วยหรือเปล่า
โอ้เทหมดหน้าตัก
เทหมดหน้าตัก ตัวนี้โครงสร้างโปรไฟล์ของยางจะดูแบบออก ตรงกลางเป็นเนินสูงนะครับแปลว่าสันสันอ่ะสันมันจะสูงนะครับ จะให้ความสูงกว่ายางดันลอปนะครับดันลอปจะออกป้านด้านข้างนะครับสังเกตอะไรสังเกตตรงนี้ครับระหว่างช่องบังโคลนนะครับบังโคลนหลังดันลอปจะเหลือเยอะนะครับแล้วก็ทรงยางจะออกป้านด้านข้างจะกว้างด้านข้างนะครับส่วนแชมป์เนี่ย จะสูงนะครับ จะสูงชิดบังโคลนเลยแสดงว่าถ้าใส่แชมป์เนี่ย จะได้ อ่าช่วงท่านั่งที่สูงขึ้น
สูงขึ้นแล้วก็สำหรับคนซ้อนด้วยยางจะไม่หมดไวเท่าไหร่
อ่า อ่า ยางจะไม่หมดไปเท่าไหร่ตัวนี้ก็ อ่าถ้าใครรู้ละเอียดยางตัวแชมป์นะครับว่ากี่ compound แล้วก็ใช้งานได้กี่กิโลเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ใช้เอ่อเฟรมใช้มากี่โลแล้วครับ
วิ่งตอนนี้วิ่งมาประมาณกับสองพันโลครับ
เกือบสองพันโลนะ
เปลี่ยนได้ประมาณสองอาทิตย์กว่า
อ๋อ เพิ่งใส่เพิ่งใส่ โอเคนะครับเพื่อนดูเปรียบเทียบผมให้ดูสามยี่ห้อนะครับ อันนี้เป็นบอกงูเขียวผมเป็น Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่นะครับแปลงล้อหนึ่งร้อยแปดสิบมาแล้วจะไม่เปรียบเทียบแล้วกันเพราะว่ามันใหญ่กว่าเขานะครับก็มาดูที่แม็กเดิมนะครับ สี่จุดห้า ทั้งสามคันเลยแล้วก็สามยี่ห้อสามแบบสาม สามประเทศอ่ะอันนี้เป็นของไทยของไทยภูมิใจนำเสนอเลยยางแชมป์นะครับผมภูมิใจนำเสนอเลยนี่ภูมิใจนำเสนอยิ่งกว่านะครับ Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่นะครับตัวนี้ผมใช้เองมั่นใจได้เลยครับเพื่อนๆใช้ดีแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็นอ่า Pirelli Rosso ทูนะครับคันนี้ผมก็เคยใช้มาแล้วนะครับเป็นยางสอง compound นะครับค่อนข้างที่จะทนเลยทีเดียวเพื่อนๆนี่มาดูมิตินะครับดูมิติด้านข้างนะฮะดูมิติด้านข้างว่ายางอะไรสูงที่สุดนะฮะ จากที่ดูมันมันจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะฮะความสูงน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆดูข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็นร้อยยี่สิบด้วยกันทั้งสามคันนะฮะ อัพยางมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ ความแตกต่างดูไม่ค่อยออกเลยนะฮะด้านหน้าด้านหน้ามันร้อยยี่สิบอยู่แล้วครับมัน โอ้โหแต่ว่ายางแชมป์มันจะออกเฮ้ยยางแชมป์ ยางแชมป์ล้อหน้าใหญ่มากเลยอะ เฮ้ยยางแชมป์ล้อหน้าใหญ่มาก
เข้าซุ้ม
เออยางแชมป์ล้อหน้าใหญ่มาก แสดงว่าราคาถูกแล้วก็ได้ยางเยอะ <laughs> โอ้โหนี่นะฮะ
คุณคุณภาพยางไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคา
อ่านี่
ต้องลองต้องลองใช้เอง
มันต้องลองใช้เองมันถึงจะรู้นะครับ ตัวนี้ เอ่อเป็น Pirelli Rosso ทูนะครับจากที่ดูดูนะครับดูจากสายตานะครับเพื่อนเดี๋ยวผมเปรียบเทียบสองตัวนี้ให้ดูแล้วกัน นะครับตัว Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่มันจะเป็นโปรไฟล์ยางที่ออก บานบานบานหรือว่าป้านป้านออกข้างเยอะนะครับดูสัน ดูสันปีกด้านข้างนะครับสำหรับ ใครที่ชอบแบบว่าเปลี่ยนยางแล้วอยากได้แบบ ใหญ่ๆอวบๆเต็มๆแล้วก็ แบนๆออกด้านข้างนะครับใส่แล้วใหญ่กว่ายางเดิมนะครับค่อนข้างที่จะดูทีครับ มันจะแบบองศาปีกบานออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ได้หน้ากว้างที่เยอะกว่ากว่าชาวบ้านเขานะครับขนาดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนี่ ตัวนี้ Pirelli Rosso ทู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ว่า Pirelli น่าจะแคบกว่าแล้วก็โปรไฟล์ยางจะมนกว่านะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้น่าจะ oversize นะครับแม็กจริงๆใส่ได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับแม็กจริงๆใส่ได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบนี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าทำไมดูแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันถึงดูเล็กกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อนไม่ได้ว่าไม่ได้ อ่า ขิงหรือไม่ได้ ติชมหรือว่าไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ในเกี่ยวกับยางนะครับ ก็คือเปรียบเทียบความเป็นจริงนะครับ การใช้งานจริง แล้วก็สิ่งที่เห็นจริง ๆ นะครับว่า จาก แม็กร้อยจากแม็ก สี่จุดห้า เนี่ยยางแม็กเดิม สี่จุดห้า ใช่ไหมครับ มันใส่ได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะตามตารางนะครับ ตัวนี้มาใส่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันก็จะออกไปว่า oversize นะครับทำให้ยางกลมนะครับ มันจะบีบขึ้นด้านบนนะครับทำให้ ยางเนี่ยสูงนะครับ แต่ขอบจะโดนกด ลงทำให้ดูหน้าแคบกว่านะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ ดูจากสายตา Dunlop Sportmax ว่าสีกว้างกว่าแบบเห็นชัดเจนนะครับสำหรับยางสองตัวนี้นะครับ
ขอพิเศษเราขอไปอย่างนี้แต่ง
ส่วนยางแชมป์
ก็เอาไปแต่งใน
ยางแชมป์จะใกล้เคียงกันนะครับ จะเล็กกว่า Dunlop Sportmax Alpha สิบสี่ นะครับ ยางแชมป์ โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวยางทั้ง สาม ยี่ห้อนะครับ Pirelli Rosso ทู Dunlop Sportmax Alpha สิบสี่ แล้วก็ยางแชมป์นะครับ สาม ยี่ห้อนะครับ ก็เอาให้ดูเปรียบเทียบราคา เปรียบเทียบ
แชมป์ลายสายฟ้า
รูปร่างของยางนะครับ ก็
อยู่กันทีมงาน
สามแบบสามสไตล์ก็ดูเอานะครับว่าชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้นะครับ ส่วนใครอยากรู้ข้อมูลอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวอะไรที่ผมรู้ผมก็จะตอบให้ส่วนที่อะไรที่ไม่รู้เดี๋ยวจะไปถามหาข้อมูลมาตอบให้นะครับเพื่อนๆโอเค หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ